ขอกราบสบายดีและสวัสดีเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนเนาะสุหมองและสุบอนพี่น้องจ้าบาวาสิอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศทุกทั่วโลกเนาะมันนี้ยินดีครับส้มซองของแม่ต้าพี่น้องยามแรงๆพี่น้องเอ้ย แม่ต้าก็ลงมาเก็บหมากแตงพี่น้อง <coughs> บ่ได้ถ่ายดอกเก็บหมากแตงกับเมาพี่น้องเอ้ย เก็บสามคนยานบ่แล้วยานมันมืด ก็สิไปส่งพระเจ้าไปบ่ได้ส่งถ้าเป็นมื้ออื่นเช้า ลงมาเอางัวพี่น้อง ผูกงัวทึกไว้อยู่ห้างนา เอาไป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 พอพอพอ อื่นจะกินนะเว้ย ไปไปไป คำแล้วคำแล้ว เจ้าไปจักคำบ่นี่ ถ้าพอข่อยนี่มันคำแล้วได้นี่ จุงมาทึกพี่น้อง เก็บมาแตงแล้วก็รีบไปเอางัว เนื่องจากว่า น้อง น้องคิดเมื่อก่อนแล้วกับบันวาสนา มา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  แบ่งเวียกกันพี่น้องเอ้ย เอาเม็ดเผือกซี่เขาปะตาจักตอก จักสีนางเห็ดยาเอาโลด มาแตงตัวนั้นก็พอซักข้างเลย มาเบิ่งข้างเก่าผัดบ่ได้ ดอกเลย โอ้ สิได้หาข้างมาแต้งอีกแล้วเฮานะ ข้างนี้ผัดพ่อซักเลย สิไปตัดเอากับบ่ได้แล้วบาดนี้ใบบ่หล่น ต้องสิได้ไปซื้อแหละพี่น้อง ซื้อข้างหมักแตงมาใส่ตัวอยู่เฮือน บาดสวนพู้นแหละ เอาบ่ร้ายดอก มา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  ยัง คิดเห็นคอยคำเลยนะเว้ย เจ้ารถยางซื้อกับบ่ได้บ่ได้นี่ สิผูกงัวแม่เอง เมื่อไรได้พี่น้องมานำกันพี่น้องจ้ะ นะย่าง ลัดทงนั่นแหละพี่น้อง เอาก็ผูกงัวแล้ว ฮ้อนฮ้อนพี่น้องเอ้ยเหือย่อยเหือย่างหัวหยงหัวยอกมุนข้างมักแตง อายแน่นอน น้องบ่เคยเปลี่ยนแปลง รอเงินขายข้าวนาแสง ให้มาขอแต่งน้องตามสัญญา ขายข้าวนาปี เอาบ่ดีบ่ได้ ราคา พอเลื่อนไปเป็นปีหน้า น้องบ่ว่าดอกพ่อคำแพง ขายข้าวนาปี เงินที่มีอายว่า บ่พอ น้องยังคงตั้งตารอ ให้มาสู่ขอน้องตามสัญญา ไปซื่อๆดอกพี่น้องเอ้ยพอมวน พออันเบิกบาน พอบ่อันหัวมะเงา พอได้สู้ๆกับชีวิต เขาอยู่เทิงนะฮะ ตาคุดแล้วแล้ว สามนานบักใหญ่ ส่งพูส่งผุนแล้วแล้ว ถ้าแต่เอาแนวมาขังแล้วก็หวาน ตาว่าสิหวานหอมป้อมกับผักบกพี่น้องเอ้ยอยู่นี่ อยู่หันกะสีอัน ผักบกแน่แล้วก็ผักกาดแน่ หอมป้อมผักบัวแน่นะ แบ่งๆกันเนาะ เห็นคนรวยหมนา มือตีนกระหล่อเราสะอาด ว่าเจ้าเด้ กับมองจากที่สังงมอยู่แต่กับขี้ฝุ่นขี้ดิน เตรียมน้ำล้างเลย ยังไม่ได้ล้าง ใส่ถุงเลยได้พี่น้อง
ไปวันนี้ไม่ได้ไปขายได้
โอ้คล้ายๆได้ทำมืดเลย
โชคแล้วไปขายแล้ว
บ้า
ไปโลได้
บ้า
เป็นหุ้งแล้วว่ะไป
ไปหนึ่ง
เอ้าอย่าว่าแน่นะว่าหมุนม้วนแน่
ได้ไปโคมไปเลยเนาะ
แต่เขาจะบดซื้อมาคำ
ค่ะ
อืม
ใส่ไปโคมไปเลย
บอก แต่ให้คมไปขับรถมาเป็น
เว้ยก็หิวไปเลยแหละใส่ไปโคมจะพูดอะไรก็หิวย่างเลาะเลย
อย่างเหรอยังมันไกลเกิน
มันดึกแล้วเขาจะบลุกมาซื้อแล้ว เขาจะนอน
จะนอน
เออ
แล้วใครก็ไปที่เนอะ
ฮะ ไปซื้อยังอีก เป็นวัดนั่น อ้าวจะเป็นวัดไปซื้อ
แม่ชื่อก็หวาน
อ้าวซื้อตัวจังไรจ้ะ
ก็หวาน
บ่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  เจ้าคอยเอาเจ้าไปซักยาเด้ เออไปอื่นไปโรงเรียนอีก เจ้ากินขนมหลายเจ้าเป็นหวัดบ่ได้ไปโรงเรียนได้ลูก
ไปกินเธอเยอะกับพ่อแหละ
เออ
แม่มาแล้วแม่
อาบน้ำ มาขายไปขายมือนะพี่น้องสิเราสุพัง มันบ่ได้เว่าควันเราดอกเว่าตามความจริงเนาะ แม่ใหญ่คนหนึ่งนะเลือกนะ จนเมื่อยถา แม่ค้าจนเมื่อยถาอยากไปกับข้าเราเลือก เลือกไปเลือกมาเลือกไปเลือกมาอยู่เลย เป็นอยู่ประมาณ สามนาที เลือกอยู่หันเลือกไปเลือกมาอยู่ป๊าดโธ่ว่ะ เดี๋ยวเกือบจะพอครึ่งชั่วโมงอะไร ถ้าเราคือเลือกแท้ว่ะ สิเอาตัวใดก็บ่เอาว่ะผู้อยากไปเลยอยากไปได้หิวข้าวมื้อนั้นน่ะ ว่าถ้าให้เราเอาหลดบ่เอาจักเถื่อเลือกกลับไปเลือกกลับมา
อีแม่ อีแม่
โอ้ย
อยากไปซื้อขนม
มันแบบนี้ไว้ก็สิบ่ไหวนี่แหละคือแต่ใจว่ะ ซื้อทงเดียวเลือกอยู่เกือบครึ่งชั่วโมง โอ้ย ให้แต่เป็นลูกค้าใจใจเย็นหน่อยจักหน่อยนะ ถ้าแม่ลูกค้าผู้ใจฮ้อนนี่ญาติโน้นหวยใส่อันอันแม่ค้าใจฮ้อนนี่ญาติโน้นหวยใส่ลูกค้าอยู่มื้อนั้นพี่น้องเอ้ย คือจะกลัวกับปะนะ
แม่
บ่ได้อยากหัวหยัง <laughs> อยากหัวลูกค้าซื้อผงแป้งทงเดียวนะ เลือกครึ่งชั่วโมงคือจะกลัวกับปะนะโอ้ยว่ะ ได้เด้ แม่ค้ากะโง่หน้าโง่หลังพี่น้องเอ้ยจัดส่งหมกแตงกะคำในจักหน่อยขอโทษขออภัยหลายๆเด้อคุณเอื้อย คุณเอื้อยใหญ่ใจดีเนาะอันเอื้อยน้ำทิพย์เพิ่นสั่งหมกแตงน้ำแม่ต้า อันให้อัน ร้านเคยในบ้านนี่แหละแต่ว่า แม่ต้าก็ ลงไปคำแน่นะลงไปเก็บกะมันบัดเสือกโง่ใหญ่งัวแน่เนาะบัดคำแน่จักหน่อยเลยเลยบ่ได้ส่งซะมื้อนี้เป็นมื้ออื่นเช้าเป็นมื้ออื่นเด้อเด้อขอโทษขออภัยหลายๆใจเย็นๆอย่าเผาหายกันได้เฮ็ดจะเฮ็ดได้แล้วบ่จักอยากขุดน้ำหมักแตงแน่แม่ค้าก็ได้ อันนั้นบ่จักอยากขุดน้ำพักแน่บ่จักอยาก ซักข้างหมักแตงแน่แล้วปุ้ย โง่หน้าโง่หลังสารพัดสารพาเอาโลด เลย เตอซ่าไปแน่จักหน่อยหนึ่งเออขอโทษขออภัยหลายๆแล้วได้ก็ขอเป็นมื้ออื่นเลยเด้อ ก่อนอื่นหมดก็ขอขอบมกขอบใจหลายๆเด้อที่ support support มาตลอดนะ support น้องมาตลอด เพราะว่าตลอดรถก็ซื้อซอยมาหลายแล้วเพิ่นก็ได้ ขอขอบมกขอบใจหลายๆเด้อขอให้อยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยรวยแล้วรวยอีก รวยยิ่งๆขึ้นไปเด้อเด้อ บ่ให้เจ็บบ่ให้จนได้ ร่ำรวยร่ำรวย เฮงๆปังๆค้าขายง่ายมือยังก็ให้ถึงให้เกินจับยังก็ให้เป็นเงินเป็นคำเด้อ ค้าขายประกันภัยก็ให้ลูกค้าหลั่งไหลเข้ามาซื้อหลายๆ น้องก็จัดส่งบ่ทันกาลเวลาแน่ เป็นมื้ออื่นเช้าจังไดก็ได้ ฮะ แกะอันแกงเอาเว้ยล่างแกง ฮะ เออเออเห็ดเอารถได้ได้กะ บ่ที่ก็ได้ ลา ขอเดินไปเป็นที่มา กันหากัน มาลงแม่ งัว เจ้านี่เว้ย ใส่ใส่เอาเอาบังปลาลุงนะนะ อ่าไปซื้อขนมอีกเลยเอาไปดิปลาลุงในเบิ้งในปลาลุงเบิ้งนะ
ไม่ได้พอรู้
ไปซื้อขนมแหละ
ขอแก้นะ
กราบลาเลยพี่น้องสำหรับคลิปนี้พอๆกันคลิปหน้าพี่น้องจ้าฝากเบิ่งฝากชมกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเด้อพี่น้องเอ้ยใส่ตรงก็ยังไม่ได้แล้วดอกคำมืดเปิดกีตาร์เลย
สวัสดีค่ะ
ฝากเบิ่งฝากชมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ซอกแม่ต้าและซอกน้องพาโศกน้ำในเด้อพี่น้องเด้อพอมีกำลังใจสู่ต่อไปพี่น้องสบายดี